ต่อไปจะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะ วิธีที่เรานำเสนอข้อมูลระบาดวิทยาเชิงพรรณนาเนี่ยมีได้หลายรูปแบบเลยนะคะ รูปแบบแรกก็อาจจะนำเสนอเป็นตารางนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะนำเสนอตัวเลข เป็นแบบตัวเลขจริงๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานของการนำเสนอข้อมูลเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะแสดงตัวเลขจริงๆ แต่เราอยากให้คนเห็นภาพอะไรบางอย่างมากกว่า เราอาจจะใช้ภาพเข้ามาช่วยในการนำเสนอ เช่น กราฟในรูปแบบต่างๆนะคะ ตัวอย่างแรกเช่น pie chart หรือแผนภูมิวงกลมเนี่ย เราจะใช้ต่อเมื่อที่เราต้องการที่จะแสดงว่าเมื่อเทียบกับทั้งหมดแล้วสิ่งที่เราสนใจเป็นเท่าไหร่ เช่น อันนี้ก็คือเมื่อเทียบกับจำนวนโรคเรื้อรังทั้งหมดนะคะ มีโรคหัวใจเป็นสัดส่วนเท่าไหร่จากโรคเรื้อรังทั้งหมดนะคะ ข้อสำคัญก็คือทุกอย่างที่อยู่ใน pie chart รวมกันจะต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถนำเสนอข้อมูลเป็นลักษณะแบบ bar graph ก็ได้นะคะ เช่น อันนี้เป็นแผนภูมิรูปแท่งนะคะ ว่าเราจะต้องการเปรียบเทียบจำนวนผู้ป่วยระหว่างกลุ่มนะคะ เช่นเราต้องการเปรียบเทียบว่าจำนวนผู้ป่วยเพศหญิงสูงกว่าเพศชาย อันนี้เราก็จะใช้ bar graph ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งแกน x ให้เป็นเวลาเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ติดตามแนวโน้มของผู้ป่วยตามเวลาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็น scatter plot scatter plot เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้กันถ้าเกิดว่าตัวแปรต้นและตัวแปรตามของเราเนี่ยเป็นข้อมูลต่อเนื่อง เช่นเป็น continuous data นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาดูความสัมพันธ์ระหว่างความดันตัวล่างกับความดันตัวบนนะคะแล้วก็ดูว่ามันมีความสอดคล้องกันยังไง เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีทิศทางที่ว่าเมื่อตัวบนสูงตัวล่างก็จะสูงด้วยอย่างนี้นะคะ แบบสุดท้ายที่เราจะดูกันเป็นตัวอย่างก็อย่างเช่นลายกราฟค่ะ อันนี้เป็นกราฟเส้นนะคะ กราฟเส้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราใช้คือเราใช้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามเวลานะคะ อาจจะเป็นเวลาระยะสั้นๆในช่วงหนึ่งปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม เพื่อดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะดูเป็นระยะยาวเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยก็ได้นะคะ เพื่อดูว่าโรคมันขึ้นลงยังไงนะคะข้อดีของลายกราฟก็คือว่าเราอาจจะใช้เปรียบเทียบหลายๆกลุ่มได้ เช่นเส้นหนึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มอายุหนึ่ง แล้วเส้นอื่นๆก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มอายุอื่นค่ะ